ลูกพี่อยู่ไหนอะ
เฮียจะตาย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
กูโดนกูโดน
ขึ้นรถขึ้นรถอย่าเสียมากกว่านี้อย่าเสียมากกว่านี้
มาดิเจมาดิ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้โล้น ไอ้โล้น
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ในสายเลือดอาชีวะอย่างเช่นเคย ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะ ไปตัดผมนะมีคนบอกว่า ทรงผมเนี่ยมันไม่ค่อยหล่อนะก็ เดี๋ยวว่าจะไปตัดผมซะหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปตัดผมก่อนแล้วกันวันนี้ เห็นเขาว่า ผมมันไม่ทรงผมนี้มันไม่โก๋ ก็สไตล์เด็กช่างนะหยิกไอ้หยองเดี๋ยวจะไปดัด ให้มันตรงหน่อยนะกัน นี่ผมหยิกเหลือเกินเจ็บหัวนะครับ เจ็บหัวละ เดี๋ยวไปตัดผมก่อนแล้วก็ จะลองไปหวดดูดิ ว่าทรงผมใหม่มันจะใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่า มาเดี๋ยวผมจะไปตัดผมหน่อยแล้วกัน ร้านไหนตัดดีปะ ไปร้านนี้แล้วกันใกล้ๆโรงเรียน ไปร้านตะลือแล้วกัน เดี๋ยวไปตัดผมที่ร้านตะลือกันนะ มาถึงร้านตัดผมแล้ว เอาทรงอะไรดีครับ skinhead ลองทรงต่ำหรือว่า เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกัน เฮ้ยลืมล็อกรถ ไม่ได้เลย รถหายเนี่ยพาว 2,000 เลยนะเนี่ย จอดบนฟุตบาท กระจกเบอร์ไม่เช็ดบ้างเลย โอเคเราเลือกผมมาแล้วกัน เบ้าหน้าผมก็ไม่ค่อยเหมาะกับผมทรงอะไรหรอก หูย ผมทรงอะไรดี skinhead ดีไหมทุกคน โอเคครับผมก็ตัดเป็นหัวเกรียนนะมันก็เราก็ย้อมสีนิดหน่อย นี่แต่เป็นหัวเกรียนเนี่ย เพราะว่า มันโล่งหัวนะน่าจะต่อยดีขึ้น มาผมก็ทำการตัดเป็นหัวเกรียนแล้วกัน หัวเกรียนแล้วก็ซอยข้างบนออกนะ ไปฮะเดี๋ยวผม ลองใส่คู่กับช็อปดีว่ามันเข้าไหม ไปฮะเดี๋ยวใส่ช็อปดูดีว่าเข้าเปล่า นี่โอ้โหดูแบบอันนี้ขึ้นไหนนะ นี่เป็นไงฮะผมทรงใหม่ดูดิ เราลองไป เปรี้ยวตีนดูดิมันจะ รู้สึก ผมใหม่น่าจะไฉไลกว่าเดิมนะ เรามันเป็นทรงเข้มดุอยู่แล้ว ไอ้โบงเราไป ไปไหนไปไหน
โรงเรียนครับ
โรงเรียนเราไปไหนหมดอ่ะ
อยู่โรงเรียนครับ
โอเคไปด้วย
ไปไทยพัฒน์ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคแป๊บนึงนะอยู่ไปคุยกัน
เก๋าไอ้นี่
มาร์คโรงเรียนที่ไหนครับ
มาตีฉลองผมใหม่เลย
เป็นน้ำค่ะ
เฮ้ยอย่าด่ากันเลยอย่าด่ากันเลย
กลัวกลัว
ไป ไปไม่ไปก็ไม่ต้องไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ครบยังนะสองคน
ขึ้นสิเพื่อน
เออสองคนตามมาดีกว่ารถน่าจะเต็มแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับ
นำเลยมอไซค์นำเลย
ไปดิ
ไปจะพูดนะมาชันจะมาชันจะมาชนจะมาชนจะมาชน
ค่าเซฟตี้เบลนะครับ
เลยปิดเลย
ไม่ปิดดิเสียมาเข้าเว้ย
เฮ้ยหลบดิหลบดิพวกมึงอะหลบดิ
แล้วจะเป็นมือพี่สี่ว่ะ
หลบเลยหลบเลยหลบ
เขาจะเกิดการหลบดิปัด
ขึ้นรถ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 
ไอ้ลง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 หวดแม่งเลย
ลงลงลงไปไป
ลงแล้วหวดลงแล้วหวด
กูเล่นแม่งจริงไอ้เหี้ยแก่
อย่าลงนะอย่าพลาดลงนะ
มึงลงมาดิ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
เฮ้ยอย่าต่อยกันเองเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่าสุดมั่วอย่าสุดมั่วอย่าสุดมั่วดิ
ไอ้วัยรุ่น
อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับอย่าเจ็บลงมา
ไอ้วัยรุ่นหัวชมพูอยู่ไหมวะ
อย่าแซวผมนะ
ยงชุนขอยงชุนที
เฮ้ยทีละคนทีละคนนะโหลทีละคนทีละคน
เฮ้ย
สวยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ยยังมีซากวิ่งอยู่ของวะซากอะ
บัมมันเองบัมมันเอง
ไม่ได้ตีใครเลย
สักกลินซากวิ่งอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวกูบัมมันก่อน
ปล่อยเลย
เออบัมมันบัมมันเออ
ไอพวกลากฝั่งทนพวกลาก
เฮ้ยซาก
ไอ้อุ๋งไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยเอาไปเย็ดแม่เอาเย็ดแม่เอาช่วยมาดิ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 กระจอกไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิไอ้เหี้ยกูออกกูออกกูออกขอออกก่อนกูขอออกก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยอุ๋ง ไอ้สัตว์เอ้ย
กูเลยยังเบื่อ
เดี๋ยวสามเดี๋ยวสามเดี๋ยวสามไม่
ไอ้นี่
เปล่า
อย่างนี้ได้เสียนะเฮ้ยตัวเพื่อน
ช่างมันขอ
ตัดหน่อยตัดหน่อย
เออมึงมาดิเฮียดำตา
ตักกะลินไหนตักกะลินอยู่ไหนตักกะลินอยู่ไหน
กูไม่รู้ครับตักกะลินอยู่ไหนไม่รู้
เหี้ยตาย
รถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
กูโดนกูโดนกูโดน
มาดิเจมาดิ
ไอ้โล้นไอ้โล้น
มามึงดำต้องเจอกูล่วงไว้
ด่าใครรู้ด้วยสัตว์
ให้บวกให้บวกกันก่อน
กูบแด
หนี
ไม่ไหนให้
เฮ้ยแม่งนี่
เพื่อนไอ้เพื่อนจะโดนเพื่อน
เรียนได้สัตว์โคตรก๊อตไอ้เหี้ยโนวันว่ะ
ไอ้พัด
เฮ้ยเหี้ยใครทำผู้หญิงวะ
ตบแล้วปิดช็อปตัวเองด้วยนะเพื่อน
ครับผมครับ
พี่รถ
โอ้ยเฮียบวกกันยับเลย
สักกะลินสักกะลินไปดูรถนี่น่ะไปอุดขึ้นรถเลย
ไปเจอกันโรงพยาบาลเลยอ่ะ
พี่ชายผมเอาขึ้นได้แล้วผมเอาขึ้นได้แล้วผมเอาขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขอซ่อมก่อนอย่าเพิ่งขึ้นขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน
โอเคผมเอาขึ้นให้แล้วพี่ชายผมเอาขึ้นให้แล้ว
เออดีมากไอ้น้อง
regroup โรงพยาบาลนะพี่ถ้าซ่อมเสร็จ regroup โรงพยาบาลนะ
ขายเพชรครับขายเพชรขายเพชรครับ
ไม่ซื้อ
5 เพชร12,000
ขายเพชรครับ345เพชรครับ
ไปหัวหน้า
หลักล้านครับ
เดี๋ยวใส่ชุดแล้วขึ้นรถเลย
จมกองตีนอยู่เลย
เดี๋ยวขอขึ้นก่อนแป๊บนึง
เฮียโดนตบช็อปว่ะตบต้องตบคืนเนี่ย
ใส่ชุดแล้วขึ้นเลยใส่สากำใส่ชุดแล้วขึ้นเลย
อุ้มสากำอุ้มกันอุ้มกัน
อุ้มกันเลยอุ้มกันเลย
โรงเรียนเรามีอาวุธกี่คน
ติ๊กมาติ๊ก
ยกมือดิอยากรู้2 คนเนาะ
เดี๋ยวออกก่อนผมขึ้นก่อนแป๊บนึงขอปลดล็อก
โรงเรียนเราอาวุธสองคน3 คนปะ
ไปไหนต่อครับ
ธนิยะ
จัดไป
เมื่อคืนวอร์โซนมันเปิดนิดเดียว
เย้เย้
เฮ้ยมี
เอาเลยลงแล้วเอาเลย
อีธานปล่อยอุ้มเลยอีธาน
เข้ารีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าเดี๋ยวมันถอดชุด
ปล่อยอุ้มปล่อยอุ้ม
ก็มาไอ้ปัก ก็มาทีละคนทีละคนสักกันทีละคน
อีธานพาหนีก่อนพาหนีก่อน
เอาเอง
ปล่อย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 
อาวุธเอาก่อนเลย
เออโทษ
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่มีชุดตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยทีละคนดิตากำล่วง
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
เอามีอาวุธเอาเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ ไปตามมาเดี๋ยวตัดให้
อย่าลุมผมโอ้อย่าลุมคุณอย่าลุมผม โอ้ผมขอ1-1ได้ไหม
ไปยากว่ะ มองไม่เห็น ฝั่งนี้กันดีกว่าสู้
โทษโทษโทษอะไร ไหลเลยไหลเลย
มึงมาดิ
ไอ้นี่ตามกับกูนี่
โทษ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 
มันช่วยอะไรน้อง
อุดเว้ยอุดเว้ย
ไป ลวก ลวก มาช่วยละ ยา อยู่ตาย
เฮ้ยเพื่อนเราเยอะเพื่อนเรายังอยู่เยอะอยู่เลยพี่เพื่อนเรายังอยู่เยอะอยู่เลย
ไอ้เหี้ยโดนอาวุธเพื่อน
พี่ไปตายเถอะไปตายกันเถอะ
โอ้โหโดนสกิดก็ตายละ ไอ้เหี้ยโดนสกิดก็ตายเนี่ย
หวยยังไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยใครก็เอาไม้ทีมาทุบกู
เขาไปตัดเพื่อนดิ
ที่โง่น้องทิ้งมึงอะครับ
ตัดให้
ควายเคี้ยร้องทิ้งมึงอะครับเคี้ยร้องตัดนะครับเคี้ย ต้องไหมครับไอสัตว์กูเก็บสามครับเคี้ยแค่นั้นเอง
ครบยังวะเนี่ย
เสียงใครวะเมื่อกี้
ที่โรงเรียนเราเด็กเยอะจัด
จริง
บ้าบ้า
เอ้ยมันไม่อยู่
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่มีคนเลย
ไปไทยพัฒน์ไหมอ่ะ
ไทยพัฒน์แม่อย่าโดนช้างแกงหรอเนี่ย
ลบหน่อย
ช้อนแกงเราต้องไปแทนพันรับผิดชอบ
แต่เมื่อกี้มันนอนอยู่บนตึกคน
มามึงก็ลงมา
มันตุ้มแบบโรงเรียนเราปะวะ
ผมเห็นมันซุ่ม
เฮ้ยขับไม่ถูกเล่นเลยเฮ้ย
ตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเหมือน
อ้าวเอ้ยนักลิ้นเพื่อนเราโดนนักลิ้นเพื่อนเราโดน
เฮ้ยรอก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
ตำรวจมันอยู่
ปล่อยเพื่อนลงเพื่อนลง
ตำรวจก็เล่น
ทำอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเล่นเหลี่ยมอันนี้ว่ะพวกแม่ง
เล่นตำรวจแทนแม่ง
นิ่งนะใจเย็นเย็นโดน
แม่งข่าวเหลือเกิน ตำรวจ
ใจเย็นดิเฮ้ยพวกมึงอ่ะ
กูขอโทษกลัวแล้วขอโทษ แต่ธนิยาสงบศึกได้ไหมครับธนิยาครับผมไม่เอาแล้วครับ
ใช่ครับกลัวแล้วครับ
ยอมได้ไหมเฮ้ย
กลัวแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับกลัวแล้ว
ขึ้นมา
กลัวจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเกินหรือเปล่า เอา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจากกรรม
เอ้ยตากลับขึ้นมาเฮ้ย
ไปแจ้งตำรวจดีกว่าไอ้สัส
ตำรวจเขาเห็นไหมน่ะ
ตำรวจธนิยาน่ะ
ไม่ลงแม่งเลย
ตำรวจดูธนิยา
ตำรวจจับดิ เนี่ยโดนจับแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
มือลงมาดิปัญหา
ตำรวจก็ตำรวจแล้ว
อลิสัต
เข้าทีละคนดิ
อีกละคนเฮ้ยเยอะกว่า
เฮ้ยทีละคนทีละคนทีละคน
แต่ถ้าคุมสวยเท่เหรอ
ไม่ต้องเก่า ไม่ต้องเก่า
เอเบสตีระวังด้วย
อุดครับ
ต่อยโดนหน้า
ทีละคนทีละคนทีละคน
ทีละคน
ทีละคนเนี่ยมาเนี่ยอย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะทีละคน
ไป
ตัดทีตัดที ลวก
มาดิ
ปล่อยกูปล่อยกู
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ไอ้โหลนล่วงอีกหนึ่ง
ไปอาวุธ
ไปหน่อยเยอะนะ
เราขอไม่เล่นผมขอไม่เล่นผมขอไม่เล่นผมขอไม่เล่น เลยมันติดอีกหนึ่ง
สวย
ตำรวจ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 
ปล่อยแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่งช้า
ตำรวจตำรวจ
เดินงานไม่เดินงานเลย เหี้ยโทษ
ตีเด็ก
ตำรวจจับแล้วพี่สักกลิน
พอแล้วพอแล้วตำรวจพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไอ้เหี้ยรถเราอ่ะมันเอาไปเหรอ
ใช่ใช่พี่โคตรสมเพศอ่ะ โคตรสมเพศอ่ะ
ข้างหน้ามีคนอยู่ เก็บแม่ง
เหลือสองช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้โล้นอ่ะไอ้ที่โล้นอ่ะ
พี่ชายเราให้รถแล้วค่อยเข้า
ว่ามันเก่งไอ้เหี้ยน่ะ
เรา
เออโดนอ่ะ
เฮ้ยอะไรตะกะขากู
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้คนขับตำรวจ
กลับโรงเรียนกลับโรงเรียนกลับโรงเรียนไป
ก็แบบว่าโดนกูตีลงไป
ตามไม่อยู่ครับใจเย็น
ตำรวจมันเอารถเมล์ไปอ่ะเห็นเปล่า ขโมยเนี่ย
เพื่อนยืมบ้องมาเพื่อนยืมบ้องมาผมเอาบ้องคืนครับผมมาบ้องคืนนะเพื่อนยืมบ้องมาหมาเพื่อนครับ
นี่ไงเดียวพอ
<laughs>
โอ้ยลงไม่ลง
เอาเฮ้ยมึงก็พูดดีๆได้ป่ะ
บอกเราไม่ลง
เดี๋ยวกูเปิด
เอาไอ้เหี้ย
ตำรวจครับปืนนี้มาจากไหนเหรอครับ
ปืน
โอเคดูท่าวิ่งได้ดูท่าวิ่งได้
แม่งชอบมาบุกโรงเรียนไอ้พวกเนี้ย
ผมยัง
มากันเยอะแม่งบุกโคตรเก่าเลย
ไอ้สักกลิน
ว่า
โว้ย
เฮ้ย
ยอมเหรอ
ใครวะ ยังมึนนะ โรงเรียนเราโคตรเยอะอะแต่ดูมากันยังหน่อยเลย
โอ้ยบังอังเมง
เอาไว้
บัตร ลงกับผมพี่บ่าวบัตรเปิด
มัดเปิดมัดเปิด
มัดเปิดมัดเปิด
ไอ้กูเหรอเฮ้ย
มัดเปิดมัดเปิดทีละคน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 
ไป
กูคนใหม่เด็กใหม่เฮียแม่งเอากูเลย
ปล่อยอาวุธดิสักกลินไปจัดดิจะรู้นะ
ไปถอดช็อปตอนหน้าใส่
รถก็ไม่ผิดนะครับรถก็ไม่ผิด
สวย
จบเนาะ
เหลือล้นปล่อยอาวุธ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 
ใจเย็นครับใจเย็น
ปัดหยุดปล่อยอาวุธสวยตีมันตีมัน
ไป
อุ้ย
เอา
ปล่อยอาวุธปล่อยอาวุธปล่อยอาวุธสวยปล่อยอาวุธปล่อยอาวุธ
เฮ้ยผมเด็กใหม่เฮ้ยเจ้าเลยเหรอ
เอาดิเอาดิ
นี่ไง
รับตีนเลย
เฮ้ยใจเย็นครับ
เฮ้ยทำไมตัวแม่งหวานจังวะ
ไป
โรงพยาบาลหน่อย
ล่วง
ตายตาย
พี่จักรินไทยพัฒน์อ่ะไทยพัฒน์อ่ะไทยพัฒน์
เกิดใหม่เกิดใหม่ชุบชีวิตเกิดไปแล้วไปแล้วจ้า
แกไทยพัฒน์มาแกไทยพัฒน์มาไทยพัฒน์มาตอบ
ได้งั้นแอบเลยเข้าไปแอบในโรงเรียนเลยเข้าไปแอบเข้าไปแอบสากรรมเข้าไปแอบสากรรมเข้าไปแอบ
เอาแบบนี้ไหมเหลือแต่พวกบัตรไหมพวกบัตรยืนเดี๋ยวผม
พวกบัตรยืนอาวุธแอบเลยอาวุธตามมาอาวุธตามมา
บัตรมานี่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 
มาแล้วป่ะนะใช่ปะใครเลือดน้อยไปอยู่ข้างในก่อนนะ ใครเลือดน้อยไปอยู่ข้างใน
สวัสดีวัยรุ่น ลงมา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 ลง
ฮัลโหลนายอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป
เฮ้ยวิ่งมานี่เฮ้ยวิ่งมา เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เอาดิ
เฮ้ยช่วยดิ
ต่อยกันเอง
ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย
ทีละคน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 
มีคนเดียวนะทีละคนนะ
ปล่อยกูเลย
ไหลใครไหลได้ก็ไหลทีละคนทีละคน
ผมไปเตะรถให้ผมไปเตะรถให้
ทีละคนทีละคน
มาสี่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  ทีละคนทีละคนเดี๋ยวผมมีคนเดียว
ข้างหลังมีนะข้างหลังมี
ทีละคนทีละคน ไปแล้ว
ผมลงแล้ว
ยาฮูทีละคนทีละคนทีละคน ไปแล้วว้า ไอ้ยา กูยังไม่ตาย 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 กูยังไม่ตาย
ยัง
ทีละคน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 ใจเย็น
เขาบอกทีละคน
ตัดสวยตัดสวย ทีละคนสวยเฮ้ยตัดให้เพื่อนตัดให้เพื่อนสวย
เขาบอกอยู่
ทีละคน
ทีละคนน่ะทีละคนน่ะทีละคนน่ะ
ปล่อยกูเลยงั้นน่ะ
ทีละคน
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะมันจะตายกันเองทีละคนสวยสวยปล่อยเขาปล่อยเขาอย่าเข้าไปยุ่งเขาบัมกันปล่อยเขาบัม สวยสวยปล่อย สวย
โอ้ยเดี๋ยวหลบหน่อยจี้ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหม
ก็นั้นนะหนึ่งหนึ่งดิ อาวุธเข้าหลังเลยก็ได้ถ้าอยากตี สวยจบ
ร้อยหัวแตก
จริงๆอาวุธเข้าด้านหลังได้เลยนะเขาวับกันอยู่เราเข้าหลังอย่าเข้ากลางนะถ้าเข้ากลางเดี๋ยวจะล้มคู่
เอาเฮ้ย